ไปดูกันที่ข่าวแรกนะคะ กับการสิ้นสุดการรอคอยสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมช้าง Amateur Championship สองพันยี่สิบห้า Presented by อี เอส Construction at Tali ลี่เจียง หลังจากตื่นเต้นกับการเตรียมตัวล่วงหน้ามาพักใหญ่ในที่สุดค่ะ ตามเวลานัดหมาย สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันแรกของการเดินทางครอบครัวช้างที่ออกเดินทาง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบ นาทีจุดหมายปลายทางที่เมืองคุนหมิงสาธารณรัฐประชาชนจีนจุดหมายแรกคือเติมพลังมื้อเที่ยงก่อนออกเดินทางด้วยรถบัส มุ่งหน้าสู่เมืองต้าลี่ก่อนจะเริ่มต้นสำรวจเมืองโบราณต้าลี่ อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่มีบรรยากาศย้อนยุคจีนโบราณ ผสมผสานกับความทันสมัยตามสไตล์จีน เช้าตรู่ของวันที่สองค่ะ เดินทางสู่ต้าลี่ Stone Mountain Golf Course สนามกอล์ฟสไตล์ภูเขา ก่อนจะเริ่มการลงเล่นแบบ mini shotgun โดยไม่มีการแข่งขัน เพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสกับความสนุกและชื่นชมบรรยากาศอย่างเต็มอิ่ม โดยไม่ต้องกังวลกับเกมการเล่นที่นี่ตั้งอยู่ในทำเลที่ถือว่าเป็นที่สุดของตำราฮวงจุ้ย นั่นจึงทำให้ทิวทัศน์เต็มไปด้วยความงดงามตามตำราโบราณ จนเมื่อเล่นครบทั้ง สิบแปด หลุมเดินทางมุ่งหน้าสู่จุดหมายถัดไป เมืองโบราณลี่เจียง เมืองมรดกโลกอันลือชื่อ ที่มีความแตกต่างจากต้าลี่อย่างเห็นได้ชัด ทั้งขนาดและอัตลักษณ์ ส่วนวันที่ สาม ก็เริ่มเดินทางตั้งแต่เช้าเพื่อเข้าสู่เขตยู่หลง Snow Mountain National Park of China นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ แห่งแรกของประเทศจีน ซึ่งสนามกอล์ฟ Jade Dragon Snow Mountain Golf Course นั้นก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ทำให้มั่นใจได้ว่าต้องมีความสวยสมบูรณ์ กลมกลืนสอดคล้องกับธรรมชาติอย่างแน่นอนเมื่อเสร็จการออกรอบก็ได้แวะเยี่ยมชมสระน้ำมังกรดำ สถานที่สำคัญอีกแห่ง เมื่อได้เวลาอันสมควรจึงมุ่งหน้าสู่ภัตตาคาร เดิงเหวินซิตี้การ์เด้น ส่งท้ายมื้อเย็นด้วยเมนูชั้นเยี่ยม ก่อนขึ้นรถไฟความเร็วสูงกลับสู่เมืองคุนหมิง และเข้าพักณโรงแรมโซฟิเทลคุนหมิง วันที่ สี่ ส่งท้ายก่อนกลับ ช่วงเช้าเดินทางไปที่วัดหยวนทง สถานที่สำคัญที่ต้องมาเยือนทุกครั้ง กราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจะมุ่งหน้าสู่ย่านม้าทองไก่หยก แหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดในคุนหมิง จากนั้นมุ่งสู่สนามบินคุนหมิง และเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิโดยสวัสดิภาพ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากความตั้งใจของผู้จัดทัวร์นาเมนต์ดีๆครั้งนี้กันค่ะ
เป็นครั้งแรกนะที่พี่เข้ามาร่วมในไอ้ก๊วนกอล์ฟกับไอ้โครงการกอล์ฟนะคะ พี่เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่า เออมันก็โอเคนะ มันอะไรตลอดทริปมันดีอะ แล้วมันก็ประสบความสำเร็จ พี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ในแง่ของคนกอล์ฟและในแง่ของสปอนเซอร์ ในแง่ของผู้จัดพี่ว่าเป็นครั้งแรกอย่างที่พี่บอกอะพี่อาจจะไป circuit นั้น circuit นี้แต่ไม่เคยมาลักษณะกอล์ฟ amateur ค่ะ ถือว่าโอเค
ก็ขอขอบคุณนะครับท่านนักกอล์ฟทุกท่านที่ทั้งโชคดี แล้วก็ทั้งที่มีฝีมือนะครับที่มาร่วม เอ่อรอบ bonus round กับเรานะครับ ปีนี้ก็เช่นเคยครับ เราขอขอบคุณไทยเบฟนะครับ เราเรียกสั้นๆว่าครอบครัวช้างแล้วกันนะครับ และปีนี้เราได้กำลังสนับสนุนจาก อี เอส นะครับ Construction มาช่วยทำให้ทริปนี้มีความพิเศษเป็นที่สุดครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่มากับเรานะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าสนุกแค่ไหน แล้วเดี๋ยวยังไงคราวหน้าโอกาสหน้า มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีมาร่วมทริปกับเราอีกนะครับ
คณะผู้จัดการแข่งขันบริษัทกอล์ฟไทม์ซินดิเคตจำกัด ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัท อี เอส Construction Thailand จำกัด ตลอดจนพันธมิตรทุกภาคส่วน ผนึกกำลังให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่ จนทำให้เกิดการเดินทางครั้งสำคัญ สร้างประสบการณ์อันน่าประทับใจให้กับผู้ร่วมเดินทางทุกท่านได้อย่างไม่รู้ลืม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้กลับมาพบกันอีกในโอกาสต่อไป